วันนี้เราจะมาทำซอสมะเขือเทศนะคะ อันนี้เพนนีใช้มะเขือเทศกระป๋องนะคะ อันนี้เป็น plum tomato นะคะ ดีที่สุดสำหรับการทำซอส เทิร์นกล้อง สารพัดประโยชน์มากซอสนี้ควรจะมีติดบ้านไว้ เห็นไหมคะทำง่ายที่สุดในโลก พาสต้าซอสมะเขือเทศ สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาทำซอส basic ก็คือซอสมะเขือเทศนะคะ ซึ่งเพนนีรู้สึกว่าเป็นซอสที่ควรจะมีติดไว้ ตามบ้านฝรั่งทุกบ้านนะคะ มีติดไว้แต่คงจะเป็นซอสกระป๋องนะคะ เราทำเองนะคะ ง่ายกว่าอร่อยกว่าด้วย วัตถุดิบมีน้อยมากนะคะ ก็คือหอมหัวใหญ่ กระเทียมนะคะ มะเขือเทศแล้วก็ olive oil นะคะ ใครที่เคยผัดหัวหอมทำอาหารฝรั่งนะคะ คงรู้แล้วว่ามันใช้เวลานานนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องใจเย็นๆเนาะ ไฟอ่อนนะคะ วิธีผัดหัวหอมให้สลด ไม่น่าเชื่อนะคะว่ามันต้องบอก เพราะว่าแต่ละคนมันจะมีปัญหาว่าผัดแล้วมันจะเริ่มไหม้เห็นไหมคะ แล้วมันก็ยังไม่สลด มันยังขาวอยู่มันไม่ใส วิธีทำให้สลดเร็วนะคะ 1 ใส่เกลือบางคนใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือมันจะได้เหมือนแบบเหงื่อออกเหงื่อออก แล้วก็หัวหอมก็จะสลดเร็วขึ้นนะคะ หรือใส่น้ำนะคะ ให้มัน steam หัวหอม แล้วหัวหอมก็จะสลดเร็วขึ้น เป็นอีกหนึ่งทางเลือก พอมันเริ่มกึ่งๆสลดแล้วนะคะ เพนนีจะสับกระเทียม อันนี้เราใส่กระเทียม เพราะว่ากระเทียมมันชิ้นเล็กแล้วมันไหม้เร็วกว่า เพนนีก็จะใส่ทีหลังนะคะ อันนี้ใส่ olive oil เนาะ อันนี้นะคะใบไทม์บางคนชอบโรสแมรี่ บางคนชอบอะไร เพนนีชอบใบไทม์เดี๋ยวนี้ใบไทม์ราคาถูกแล้ว เพนนีเลยคิดว่าหาง่ายด้วย แมคโครก็มีขาย ก็เลยคิดว่าเอาเข้ามาใส่ในรายการน่าจะโอเค หรือบางคนทำไม่บ่อยนะคะ ซื้อใบไทม์แห้งติดบ้านไว้ก็ได้ แต่ความจริงอย่างเงี้ย ใบไทม์สดอะอยู่ได้เป็นอาทิตย์เลยนะ ถ้าอยู่บ้านทำกับข้าวบ่อยๆ มันก็ work เนเน่ชอบใบไทม์ไหมคะ
กินได้ ก็เฉยๆ
ใครชอบแบบละเอียดละเอียดก็ทำเสร็จแล้วก็บดได้ ใครชอบเผ็ดใส่พริกป่นได้ น้ำสต๊อกนะคะ อันนี้ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ อันนี้เพนนีรอให้น้ำสต๊อกมันงวดนิดนึง เพราะว่าอยากได้ คือถ้าใส่ตรงนี้รสมะเขือเทศมันจะด้านอ่ะ มันจะมีมะเขือเทศ มะเขือเทศ และมะเขือเทศนะคะ ให้มันมีรสชาติผักอย่างอื่นบ้าง มีไก่มีอะไรบ้าง น้ำสต๊อกไก่เนี่ยติดบ้านไว้ work สุดนะคะ ในบรรดาสต๊อกทุกสต๊อกนะคะ เพนนีว่าสต๊อกไก่เนี่ยมีติดบ้านไว้ดีที่สุด ทำได้ทุกอย่าง รสชาติไม่แรงเกินไป แล้วก็ไม่ค่อยเกินไป อันนี้เพนนีใช้มะเขือเทศกระป๋องนะคะ ซื้อ2ยี่ห้อนะคะ กระจายความเสี่ยง บางคนบอกว่าซื้อแบบอื่นได้ไหม ซื้อได้แต่แบบนี้เพนนีรู้สึกว่ารสชาติความเป็นมะเขือเทศมันคงไว้ดีที่สุด นะคะ บางคนถามว่ามะเขือเทศในนี้เป็นพันธุ์อะไร เขาเรียก Plum Tomato นะคะ คือลูกค่อนข้างยาวนิดนึง ไม่ใช่มะเขือเทศที่เราเห็นในซูเปอร์อะที่ขายสไลด์บนแฮมเบอร์เกอร์อันนั้นไม่ใช่ อันนี้เป็น Plum Tomato นะคะ เป็นเรียกว่าเป็น มะเขือเทศที่ดีที่สุดสำหรับการทำซอส เห็นไหมลูกใหญ่มาก จริงต้องมี ที่ปั่นมือนะคะ hand blender ใครมีใช้ได้นะคะ เพนนีก็มีนะคะ แต่ว่าไม่ได้เอามา อันนี้อาจจะต้องใช้เวลาสักพัก เดี๋ยวเราจะต้มพาสต้ารอดีกว่าจ้ะ ก่อนที่เน่จะเบื่อจ้ะ นี่นะคะ เนเน่จับเวลาแล้วนะคะ เพราะเนเน่ชำนาญนะคะ ต้มเส้นต้องคนนะคะ ต้มเส้นต้องคน เน่ตั้งเวลาไว้ใช่ไหม อันนี้7นาทีเอาดันเต้ แต่เราต้ม9นะคะ เรา ชอบแบบว่าไม่ต้องดันเต้มากนะคะ
เอา
เน่ตั้ง9เหรอ หรือเน่ตั้ง7
7
7ก็ได้ แล้วเดี๋ยวตั้งอีก2นะจ๊ะ 7บวก2เป็นเท่าไหร่จ๊ะเน่
9
เบคอนเพนนีทอดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวความจริงแยกดีกว่า เน่ตักเบคอนออกมา จะสังเกตนะคะ เพนนีทำซอสก่อนพาสต้า เพราะว่าซอสนี้ใช้เวลานาน น่าจะประมาณ 15-20 นาทีเลยนะคะ เพราะว่ากว่าหัวหอมมันจะสลด อันนี้มันน่าจะได้แล้วล่ะ
โอเคเดี๋ยว
เกลือนะคะ พริกไทยขาวนะคะ ใครดูครัวโควิด น่าจะรู้แล้วเพนนีชอบพริกไทยขาว แล้วก็ นิดนึงนะคะ น้ำตาลแค่นี้ หยิบมือหนึ่ง
คุณเกษมถามว่ารสชาติซอสควรเป็นยังไงครับ เปรี้ยวหวานเค็มอะไรนำ
เปรี้ยวค่ะ ต้องเปรี้ยว เพราะว่ามะเขือเทศมันจะเปรี้ยว อมเปรี้ยวนะคะ แต่อย่าให้มันเปรี้ยวโดด เราถึงใส่น้ำตาลนิดนึง ไม่ให้มันเปรี้ยวโดด
ครบแล้ว
เน่บอกว่าครบแล้วนะคะ
หมดเวลาแล้ว
เดี๋ยวเรา อันนี้เดี๋ยวเพนนีจะใช้กระทะนี้นะคะ เพราะว่าซอสมันเยอะ เพนนีทำเก็บไว้ด้วยแล้วก็ใช้ด้วย ใช้มันหมูนะคะ ที่มาจากเบคอนเมื่อกี้ นะคะ แล้วก็เนเน่พร้อมจะปาเส้นให้เราดูนะคะ อ่ะ ไหวไหม ติดไหม
ติด
นี่นะคะ เห็นไหมคะซอส นี่นะคะ ถ้าทำให้แห้งหน่อยนะคะ ก็เอาไปทาบน พิซซ่าได้นะคะ หรือว่าจะทำเป็นดิฟก็ได้ กินเย็นเนาะ เป็นดิฟ สารพัดประโยชน์มากซอสนี้ควรจะมีติดบ้านไว้ แล้วก็ทำเป็นก็จะดีมากนะคะ เก็บได้นาน 5 วันสบายๆในตู้เย็น เดี๋ยวเพนนีใส่นะคะ เอ๊ะทำไมเมื่อกี้เชฟเพนนีทำกับข้าวไม่มีคนพอใกล้จะเสร็จทำไมมีเด็กๆเดินวนเวียนอยู่ในกล้องจ้ะ ใกล้ได้กินแล้วใช่ไหมคะ ถ้ามันงวดไปนะคะ เหมือนเพนนีตอนนี้งวดไปอย่าตกใจนะคะ เติมน้ำเปล่าได้นะคะ เพราะสิ่งที่มันระเหยไปคือน้ำเปล่า การปรุงเนี่ยเพนนีให้สัดส่วนไม่ได้เลย เพราะว่าอยู่ที่ว่า
อันนี้อะไรคะ
เรา นี่คือน้ำตาลค่ะ เพราะว่า มะเขือเทศที่กระป๋องที่เราซื้อมานี่มันเปรี้ยวเหลือเกินนะคะ มันเปรี้ยวมาก นี่นะคะ หนึ่งพอชั่นเนาะ เบคอนนะคะ เบคอน เน่จ้าแหมวางเร็วมากเลยนะจ๊ะ
ให้
ยังไม่เสร็จเลยจ้ะ
ให้เจนี่
โรยนี่หน่อยเห็นไหมจะได้หน้าตาดีเห็นไหมคะ
สวยงาม
ไม่ต้องไปภัตตาคารนะคะภัตตาคารปิดนะคะ ไปไม่ได้ นี่ค่ะ เห็นไหมคะทำง่ายที่สุดในโลก พาสต้าซอสมะเขือเทศ จากครัวโควิด โดย penny the Chef และเนเน่นะคะ
กินเหมือนพิซซ่าเลยอะ
เดี๋ยววันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ใครสั่งครัวซองก็พบกัน 6 โมงเย็นทุกวันเนอะยกเว้นจันทร์อังคารนะคะ เดี๋ยววันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ